สวัสดีค่ะ FC ของต้นหลิวสตอรี่สวัสดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ไปค่ะ ไปรับชมนะคะ ตอนนี้ก็ต้นหลิวก็จะพาเดินขึ้นเขานะคะ ไปจ้านี่ทางขึ้น ไปเลยจ้า เราไปดูในถ้ำ วันนี้วันพระนะคะ ไปดูเขาย้อยเขางอกกัน ไปทำบุญกัน นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เราก็จะขึ้นข้างบนไปอีกนะคะเนาะ มีทางขึ้นอีกนะคะ มีทางขึ้น เราจะพาไปรับชมนะคะ ข้างในถ้ำ ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวไปหาถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยวไปถอดรองเท้ากัน เดี๋ยวไปถอดรองเท้าแล้วขึ้นข้างบนกัน นี่คือที่กรงถอดรองเท้า ถ้าไม่ไว้ตรงนี้นะคะ ถือว่า ลิงเอาไปแน่นอนนะคะ เราต้องเก็บ ตรงที่เก็บรองเท้าแบบนี้ลิงเขาจะได้ไม่เอาไปนะคะ เก็บรองเท้าก่อน เดี๋ยวลิงเขาจะเอาไป ไปกันค่ะ นี่คือทางขึ้น ไปกันเลย โอ้ยเย็น เย็นเหมือนเปิดแอร์เลย ซื้อดอกไม้ ยังไงคะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒา
เอายังไงคะ
ปะจายิโน
เอาคู่กันใช่ไหม
จัตตาโรธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ทำบุญนะคะ วันนี้วันพระ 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 วันนี้วันพระจ้า แปะท แปะทอง แปะทองกัน
ภิกขุสังโฆ อิมานิ จีวรานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ
แปะทองเรียบร้อยแล้ว
อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร เครื่องสังฆทาน และสิ่งของที่เป็นบริวาร
นี่คือด้านในนะคะด้านในถ้ำ
ทั้งหลายเหล่านี้
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
คือเย็นมาก เย็นเหมือนเปิดแอร์เลย
จงรับ ผ้าไตรจีวร เครื่องสังฆทาน และสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้า และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น
เย็นเหมือนเปิดแอร์เลย
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจโต
ลงข้างล่าง
สัพเพปุเรนตุสังกปา
น้ำมันอยู่ด้านนี้นะคะเอาน้ำมันไปคนละขวดไปเจิมตะเกียงเจ้าแม่กวนอิมนะคะแก้ปีชงค่ะ
จันโทปนะโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา
ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยค่ะวางไว้เลยค่ะสตางค์ใส่ไว้ในพานนะคุณ
สัพพิ ติโย วิวัช ชันตุสัพพะโรโควินัส
วางไว้เลยค่ะ อู่เงินอู่ทองอู่ข้าวอู่น้ำนะคะ
สะตุ สังกาลาโย
น้ำมันอยู่ด้านนี้นะคะเติมตะเกียงเจ้าแม่กวนอิมค่ะมารับน้ำมันตรงนี้เลยค่ะ ถวายน้ำมันตะเกียงแก้ปีชงนะคะปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยเลยค่ะ
เจ้าแม่กวนอิม
เอาเปลี่ยนตรงนี้เลยลูกมีเหรียญมีน้ำมันพร้อมเลยค่ะเติมตะเกียงเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
เจ้าแม่กวนอิม
วันนี้เป็นวันพระนะคะเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงกันค่ะ มาวัดแล้วเอาบุญเอากุศลตรงนี้ติดเนื้อติดตัวกลับกันออกไปค่ะ แล้วเป็นคนไทยมาวัดใส่บาตรทำบุญกันลูก
น้ำมันตรงไหนคะ
หนูเกิดวันอะไรคะ
คือวันเสาร์ค่ะ
อ่ะหนูทำบุญชุดหนึ่งค่ะ สวดนโมสามจบแล้วหนูเริ่มต้นใส่วันเสาร์10 เหรียญต่อไปองค์ละเหรียญแล้วหนูเอาน้ำมันไปเติมตะเกียงด้วย ทำบุญ40 บาทค่ะ วันเสาร์ปางนาคปรกนะใส่วันเสาร์ก่อน10 เหรียญต่อไปองค์ละเหรียญค่ะ น้ำมันหนูถวายตะเกียงเจ้าแม่กวนอิมนะลูกข้างหน้าเลยนะคะ ไปตั้งนะโมสามจบค่ะไปหน้าวันเสาร์เลยลูก แผ่นป้ายที่7เลยลูกองค์ปางนาคปกค่ะ น้ำมันอธิษฐานและเติมตะเกียงเลยลูก อธิษฐานด้านหน้าและเติมตะเกียงเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ลงมาค่ะลงมาเลยเอาน้ำมันเติมตะเกียงกันค่ะ เติมชะตาอายุกันนะคะ เด็กเหรียญบาทตรงนี้ลูกมาใส่บาตรวันเกิดและเติมตะเกียงให้เจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะพาลูกๆมาเลยใส่บาตรกันเลย อ่ะน้ำมันที่หยอดได้20 บาทนะลูกเติมตะเกียงนะคะวันนี้วันพระลูก เหรียญนี่20 บาทนะลูกเติมใส่ทุกวันเลย เอาเหรียญเอาน้ำมันค่ะเอาสองอย่างเลย
เอาเหรียญเลย
ตั้งนะโมสามจบแล้วใส่เรียงกันเลยนะคะองค์ละบาทละบาทแล้วน้ำมันอยากเติมน้ำมันก็เติมตรงนี้นะคะลูกใส่ตั้งแต่องค์แรกเลยค่ะ
ไหนอะใส่ไอ้เหรียญบาทอ๋อ
เอาน้ำมันด้วยไหมเติมตะเกียงด้วยนะคะต่อดวงชะตาอายุนะ
นั่นใช่ไหม
เอาน้ำมันด้วยไหม มีแบงค์20ไหม
เด็กที่ น่าจะเป็นกันมาเลย
ใส่ตั้งแต่องค์แรกเลยนะสุดท้ายถวายเจ้าแม่กวนอิมนะ ตั้งนะโมสา
แล้วก็ใส่ เติมน้ำมันตะเกียงของแม่กวนอิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ เหรียญใส่บาตรนะคะ ทุกบาทนะคะของวันเกิดของตัวเองที่เกิดนะคะเนาะวันนี้ก็วันพระนะคะ ก็มา ทำบุญนะคะ ใส่เหรียญ ใส่น้ำมันตะเกียงให้เจ้าแม่กวนอิมนะคะเนาะ ที่วัดเขาย้อยนะคะ วันนี้วันพระนะคะเป็นวันที่ดีเนาะพา FC มาทำบุญด้วยนะคะ มาเที่ยวแล้วก็มาทำบุญด้วยนะคะเนาะ
เอาวางเลยหนูวาง มีปัจจัยใส่ถวายพระเจ้าอู่ทองกัน
ก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ